สวัสดีค่ะ พี่ปามาสอน ดาวน์โหลดสติกเกอร์เงินปลิว ด้วยแอปมือถือ KineMaster ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ไปที่เครื่องหมายบวก ไปที่ สิบหกต่อเก้า แล้วก็ไปที่ Media ค่ะ กด Media นะ แล้วก็ไปเลือกทั้งหมด แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะทำการใส่เงินปลิว ลองกดเล่นดูนะคะ ในที่นี้พี่ปลาก็จะใช้หมีโปรยเงินนั่นเอง แล้วเราไปที่ layer ค่ะ เราจะใส่ที่สติกเกอร์ กดสติกเกอร์ แล้วเราก็ไปที่ร้านค้าค่ะ เราจะเห็นว่าสติกเกอร์เนี่ยมีเยอะมากนะ มีลายเส้นเฉลิมฉลองตกแต่งกรอบ โอ้มีเยอะมากลองไปดูนะคะ แต่ในที่นี้กดตกแต่งนั่นเอง แล้วก็ลองเลือกดู มันมีเยอะมากจริงๆ มีทั้งแบบเสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงิน ในที่นี้พี่ปาเนี่ยจ่ายเป็นรายปีแล้ว ก็คือว่าใช้แบบพรีเมียมได้ฟรีเลยค่ะ แล้วก็เราก็เลื่อนๆค่อยๆดูนะคะ เราจะดูรูปเงินค่ะ นะ เราจะเอาสติกเกอร์ที่เป็นรูปเงิน เจอแล้วเงินปลิวกดเข้าไปเลยค่ะ ลองกดเล่นดูนะคะ กดที่คลิปวิดีโอดูค่ะ อ่า เห็นไหม ก็จะมีเงินเข้ามานะ หรือขึ้นจากด้านบน อ่า ด้านล่างขึ้นข้างบน ซ้ายทางซ้ายทางขวา ถ้าชอบแล้วกดดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะทำการติดตั้งให้อัตโนมัติค่ะ แล้วก็กดย้อนกลับไป แล้วก็กดเครื่องหมายกากบาท หลังจากนั้นเราไปที่ layer นะ เราไปที่สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็กดเงินปลิว เป็นการเพิ่มสติกเกอร์นั่นเอง จะเอารูปแบบไหนก็เลือกนะคะ อันนี้พี่ปาเลือกมาแล้ว แล้วก็ทำการขยาย ลองกดเล่นดู ชอบไหม อันนี้จะมาทางด้านขวานะคะ มาทางด้านข้างนั่นเองนะ เราสามารถที่จะขยับสติกเกอร์สีแดงด้านล่างเนี่ย ให้เล่นวินาทีที่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลย โอเคนะะไปอีกครั้งหนึ่งไปที่ layer กดสติกเกอร์ แล้วก็กดเงินปลิวค่ะ เลือกรูปแบบ ในที่นี้พี่ปาก็รูปแบบเดิม เมื่อกี้มาจากทางขวาใช่ไหมคะ พี่ปาจะให้มาทางซ้ายก็กดหมุนหรือโหมดกระจก แล้วก็ลองปรับดูอ พอได้แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ลองดูนะลองสังเกต เห็นไหมคะ มาด้านข้างมาทางซ้ายมือค่ะ ลองเล่นอีกหนึ่งครั้งค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ปาด้วยนะคะ สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ